เอ้ยพี่น้อง มักบวบ
ใส่ยังไงแหละเป็นโน่จังเนี่ยใส่ละ
แป้งนัวกับอันนะ น้ำตาล เอาแม่มักอื้อมาใส่ก่อน เจ้า เตาเตาผีเออไม่แหละเตาผีอ่าเตาผีได้นี่เขาเอิ้นนะเนาะ ไม่บอกเกต
โอ้ น้องหนึ่งลงเลย
กำลังสิพากันแกงหน่อไม้ฉันเจ้าเอ้ยมาเด้อมาเด้อ บรรยากาศบ้านนาบรรยากาศบ้านนอกนะนี่แหละ กำลังแกงพี่น้องเอ้ยบางในไฟก็ได้ใจเลยบึนๆเลยไฟ อ้าวเตาเจ้าเอ้ยเตาไฟ เตานี่แหละเขาใส่อยู่ไห่อยู่หน้าตะกี้พอเขาใส่กันแบบนี้แหละ
มืออื่น เออ
มาเด้อมากินอยู่เฮือนมันก็ว่า
อื่นไปแล้วเก้าโมงสิบโมงไปแล้วโมงเอ็ดโมงแล้ว
อืมจริงๆเอ้ย มีกระปูแน่หกเจ็ดโตแต่ก็มีเขียดได้เขียดพากันขุบเขียดโตเดียวก็อยากตายได้เขียดสองโต มักบวบเนี่ยมาแตะเฮือนข่อยบ่เด้อมักบวบนี่ แล้วก็น้องข่อยซื้อแนวแกงมาในไหนนึงมันเติมใส่กัน กำลังเอาอะนะ มักบวบมายังลงจุบเจ้าเบิ่งเบิ่งในไฟป้า <laughs> โตบึนๆจุบเจ้า อืมข้างๆนี่ก็เตาอบทึก้
เอาแล
เตาอบน้องข่อยตัวนี้
ว
เตาอบตัวก่อนนะของน้าบ่าวน้าบ่าวเราอะนะเผาถ่านจุบเจ้า ก็พอได้อยู่ได้แคมดูแต่ปกติเลยเนาะเผาถ่านก็ต้องได้ใส่ น้ำมันใส่จักรตัด
ตัดจ้ะ
ใส่เลื่อยอีกใส่จักร จักแก่จักลากจักเผา อ้าโต้ อ้าโต้แกงหน่อไม้ หม้อใดก็มีแต่หมักบวบอืม เบิ่งไกลๆพี่เจ้า อืมจังไรหม้อฟด ทิบน้อยกะเต้นอยู่เทิงไปจุเจ้าเบิ่งแน่พวก ปิดมาดูลูกอ้าตะ เต้นอยู่ผู้เดียวพวกเออเออ เออเออ ลูกข่อยเจ้าเอ้ยเบิ่งแน่พวก อืม มันอารมณ์ดีเลย แม่พาไปหาขุดกระปูควยหอย โอ้ย
น้ำหวานแล้วก็แล้ว
แกงแล้วพี่น้องแกงแล้ว เอาลงกันนะเก็บผักกัน อะไรมาบวบให้สุกเอาลงแล้ว มันบริผักอะไร อ่ะ เอาอีนี่ เต็มที่ประมาณ
ลง เอาข้าวเบื่อยังบ่เอาลงกระทะข้าวเบื่อเอาลงก่อนเลยเนาะ
อ้าว คือว่า คนโค
อยู่แล้ว เอาเรื่องจะพื้นลงเตานี่เนาะ
สุกแล้วพี่น้องสุกแล้วบาทนี่กำลังสิพากันตักมาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อจุเจ้าเด้ออยู่ทงไห่ทงนาพี่ได้บรรยากาศไห่นาหัวสวนพี่ อันนี้นาแม่คอยเด้อจุเจ้าเด้อ มีแต่ขี่งัวคำตกแรงมางัวมานอนเต็มอยู่แถวนี้จักงัวเจ้าของจักงัวหมู่ ปุ๊ทงไห่ทงนาแม่นหมดปุ๊ นาแม่คอยยับคอยถ่ายให้ไปปุ๊ทางหน้าปุ๊ หนึ่งกิโลแม่นหมด อันนี้ก็อ้อมหัวนี่บางหุ่มซ้ำซานี่ ปูนขึ้นไปผู้ ผู้ขึ้นไปหอดผู้งาไม่ ใหญ่ผู้อ้อมมาพี่ คำคำจังน้อยแม่คอยสิออกมาสิพากันไปคอยหอยให้เจ้าเบิ่ง จักเราสิออกมาหรือบ่ กำลังตักจุเจ้า
มีแต่หมักบวบ้อีกล่ะ
แกงหน่อไม มีแต่หมักบวบหน่อไม้น้อยเดียว เอาไม่พักนะเกตักพักให้กูกิน
เอาตักเอาเด้เต็มหม้อเนี่ยเต็มถ้วย
ไปป้านั่นไปกินข้าวซุมเจ้า
เจ๊
หิวแล้วนะหิวแล้วนะ
เอาบ่วงมาเด้อหน่อยเด้อ
สบายดีสบายดีตอนสวยเด้อพี่น้องเด้อสบายดีตอนเที่ยง มามากินข้าวแกงหน่อไม้บ่มีหยังหลายมาให้มานาคือเก่า ปูปลาก็ลงเอาบ่ได้มันหนาว
มาน่ากินแกงหน่อไม้
มานาก็กินแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
เพื่อนก็กินแกงหน่อไม้
อยู่เฮือนก็กินแกงหน่อไม้ปกติ ก็หาแนวนั้นอยู่นี่ หาแนวตั้ง ตั้งไปเอาลูกติบเขา เตะป้า
ปิดไว้ ปิดไว้ ข้าวกินน้ำก่อน
ป้าป้ากินข้าว มามาจุเจ้า กินน้อยเด้บ่กินบ่
จกเอาเด้อ ข้าวจกเอาเด้อ
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเลย
อ้าวจะกินกันยับมาได้ไหมลูก สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีอีกเธอหนึ่งโทรศัพท์ตกเมื่อกี้นี่ มันล่ม เลยถ่ายกล้องหนาว
ใบจอย
แกงหน่อไม้สารพัดใส่จะผักหนอกจะกระปูจะเขียด
โจมือเซโน
อืม เผ็ดไว้ว่าตุน
โทรหาเฮาบ่แม่น บ่แม่นมันใช้ หาตรงนั้น
เอาวะ เจ็บหน่อยก็กินใช่ไหม มันจะบอกกระปูนะ
คนยังตกคนตกจากจ้า
หนังตกอยู่ในคุกมันยังกลางนะ
เออ ในกูแมงมันในโนกู
น้องกลาง
นี่
เป็นไง
ลมแรงเลยเนาะ
หนาววันที่เด็ด
คนจีนนะ กิน
หนาวันวาเลนไทน์
จีน ปี
นี่
อ้าพี่น้องเห็นโมลมนะเห็นโมลมอ่ะ อืมตอนนี้
กินแต่ผักแกง
ดอกผักบัวก็ได้
อืม พิมพ์ก็อีเมลหน่อยหนึ่ง จะได้มันติดมา
เต็มคาราเบลเนาะ
เครื่องมาเลย
มึงเอารถเราไปมึงเอารถแม่ไป
น้ำมันเบิดกับจูงแล้ว <laughs> อืม น้ำมันยังไม่ได้ไปใส่ จูงแท้
มึงอะไรจะจง มึงอะไรจะจง
มึงว่าอยู่ เพื่อ
กินบ่ลูก
จ่อย
เลย
นัก
มันแล้วเขาฮะจะปากนะ
เติม
น่า
ใช้หมาโตนะกลัวมาให้เรียนนะ
ได้แม่
อืม
ได้บ่าว
ทางไทยมันพีงป่ะ มันกับมากระโพดมันนอนอยู่มือ รถคุ้มมันนี่นะ
เป็นยัง
ตกคุ้มมง เดเตาหน่อยเด
มาฮะ
อืมตายไฟลน
อืม
แต่มันไม่หนูอะมากัน
อืม นอนพิงไพ่
หมาน้อย
จะดีเนาะไพ่มันด่าด้วยหนึ่งกับผู้มือเนาะ เจ็บแล้วก็แล่นเลย
ก็เลยเนาะอืม
อืม
ตรงแล้วรับ
มันเนี่ยมันเป็น
หาวเด้ตอนหาว
อืม
สงสัยนอนแล้วรับไปเลยนะ
อืมแมลงวันหนึ่งตั้งเห็นพี่ช่าง
มันอยู่ในสายเกต
อืม
อ่ะมันบิน มันก็ตกลง
มันเต็ก
แม่ก็จะออกมาเนี่ย
กินอะไร ฮะ
บ่ลูก บ่
อยากกินหอย
บ่ม
หอยบ่มือี
บ่ได้ใส่ เนี่ยจะบ่ได้ใส่
บ่ไม่หอยลูก หอยยังแซ่อยู่
พี่โทรหากู
ผมหาเอาเจ้ากินนี่มา เพื่อนจะมากินเขาอะ
อืมคุณเนาะ
มาแล้ว
ไอ้บะ
อืมขี้มูกก็ย่อย แซ่บแต่พี่น้องเอ้ย นี่จะขี้มูกย่อย
เนย จะมาเปิดใส่กล้องแม่เลย
อืมผักเก่า ตัวที่สามเลย อืมไข่มันหลายๆเลย
กินผู้เดียวเลยอีนี่ ก็แม่อืม หมดเลย
เดี๋ยวนี่
โอ้ยกระปูบอกนี่
ก็ผูกก็แล้วมันไข่
กระปู
มัน
กระปูสีหาตัว มันเลยมันอยู่นานบ่อยนางจอก
ใช่ไหม
มาหาใหญ่ไข่มดแดงบ่จ๊ะ อืมพักมันจะเออ
ตัวน้อยมันบ่แซ่บตัวนี้
ค่ะ
เป็นไง
บ่ได้ใส่ผักกะแยงเราบ่ได้กินผักกะแล้ว เรากินอยู่บ่
เป็นชวนอะไรมาสาว
หึ
อีบ่า
มันยัง
สาว อยู่ในหัง ไม่สาวเนี่ยกูเราไปตลาด ไปเลย ซื้อเป็นนี่คือร้ายแท้ปากกลัดนะ โอ้ยซื้อมากินดูนะ เรากินแต่ว่า เออกินมันบ่กินกุด เออว่ะ เออได้ยินด้วยนะสาวเจ้า สาวเจ้าชวน อือ
เอาเลยบ่ลูก หมดละ
พักเอียงอะไรเนี่ย
ผักขะแยง
อ่า กูจะ
แยงหาย
เอ้า
นี่มาในน้องเถิงค่ะ ผักขะแยงค่ะ น้องน้องนำสายค่ะมึง
อืม
เนาะ
แบบหน่อยเลย กลางแบบนี้แล้ว
เมื่อไหร่คุณเก็บค่ะ
จะเป็นก้อขึ้นน้อยๆคือมึงซื้อมายังใครจะเป็นก้อนใหญ่ๆมันนี่แหละ
เอากระเด็ดเอายอดมันมิ้นเก็บไปไปเอางาวันนี้
อ๋อกระเด็ดเอามา
เอาหมองไปมันมีใบ
มาปาดเอา
ก็จะกันมาเป็นหล่อดิ
เด้
อย่าเพชร
เอาลูก ไปคำหนึ่งเนาะ
มันเพชรล้อพี่น้อง บุกล้ากิน กันเพชรแกงกับเพชรอะไร เอาเครื่องลงมา
ไปหากล้วยหอยกัน
แม่ก็หายอะไร
ให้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 
ไอ้บอก
ให้กินเขียด
บอกน้ำใบจะตัวเดียว
เขียดทองตัว
ตักอะไรตัวหนึ่ง
กล้วยแต่แข็ง ฝากติดตามช่องทิปน้อยลอยลีลาเด้อลุงป้าเอาอา ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์แน่ๆบรรยากาศท้องไร่ท้องนาก็เป็นจังซี่แหละเจ้า มาเมื่อนะฟ้าครึ้มฟ้ามืด โอ้ มาพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อน